ได้อยู่ ตาย สวย แล้วผมแค้นไงแล้วผมแค้นไง แล้วผมแค้นไง สวัสดีครับ เอาไม่ตาย อุ้ยเกือบไปแล้วไงล่ะพลังปืนไทยอีสปอร์ต สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านนี้ผม gongza ครับไม่ใช่ในเกม Call of Duty Modern Warfare สามอีกแล้ว จากคลิปที่แล้วครับที่ผมทำในส่วนของแต่งปืนอ่าแต่งปืนตามในส่วนปืนไทยไปคลิปที่แล้วก็มีคนขอมาว่าพี่ครับผมขอปืน DTI7 บ้างนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาแต่งแล้วลองมาเล่นกันดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare สาม เพิ่งเปิดตัวกันมา Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับ มีทั้ง สอง แบบครับ ทั้งใช้ ยู ไอ ดี หรือว่าใช้แบบ ไอ ดี Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ซึ่งปืน DTI7 ถ้าเทียบกับกระบอกที่แล้วนะครับจะมีความแตกต่างหลักๆ ก็คือในส่วนของลำกล้องที่จะสั้นกว่านะครับที่เหลือก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะซึ่งผมเนี่ยเอาภาพนี้เป็นหลักนะจริงๆมันมีหลายรูปนะซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะอาจจะไม่ได้ไม่ได้แต่งเอ่อ grip เท่าไหร่อะไรยังไง ซึ่งเอารูปนี้เป็นหลักเลยนะครับก็มีอะไรบ้างเอามาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของ อ่าลำกล้องนะครับจะติดเป็นในส่วนของ เจ็ดจุดห้า Tempus Flybrand นะครับเพราะว่าปืนในส่วนของ DTI7 เนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะครับก็เลยเอาวันนี้มา เพราะอันอื่นเนี่ยจะค่อนข้างยาวเกือบหมดเลยแถมประกำเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนอย่างนี้ก็ไม่เหมือน ซึ่งเหมือนสุดน่าจะเป็นอันนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า Tempus Flybrand นั่นเองนะครับส่วน ในส่วนของ comp นะครับ comp ติดปืนก็เหมือนคล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมผมก็ติดเป็นอันเหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของ comp F-Tac Castle ครับ แล้วก็ในส่วนของพันท้ายอันนี้แตกต่างไปซึ่งพันท้ายรอบที่แล้วจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้จะเป็นตัวนี้ครับพันท้าย Demo Fade Pro นั่นเองนะครับอ่ามันก็จะคล่องตัวกว่าถ้าเทียบกับตัวที่แล้วนะตัวนี้จะคล่องตัวกว่า แล้วก็ในส่วนของ grip มือถ้าซูมไปจะชัดเนี่ยจะเห็นว่าตรง grip มือตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นแหว่งๆหน่อยซึ่งผมคิดว่าจะเป็น grip มือตัวนี้นะครับเปลี่ยน feel บ้างให้มันแบบอีกแบบหนึ่งนะก็จะเป็น grip มือที่จะค่อนข้างคล่องตัวกว่า คือใช้แล้วเนี่ยจะคล่องตัวมากครับคือจะเล็งไวมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ scope ครับที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ Red Dot ซึ่ง Red Dot จะเป็นวงกลมนะครับซึ่งอันอื่นเนี่ยมันจะไม่วงกลมนะก็เลยใช้ในส่วนของ Cronen Mini Dot นั่นเองนะครับผมแต่งมาแล้วก็ ประมาณนี้ครับ นี่เลย อ่าปืนก็จะดูสั้นกว่า นะครับอ่าแต่มี scope มาทดแทนแล้วก็เล็งไว อ่าเล็งไวเลย นะครับผมก็ถือว่าแต่งมาคล่องตัวไปเล่น multi น่าจะสบายอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้า multi กันดีกว่าครับ มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับนี่ฮะ อ่าปืนก็ค่อนข้างเล็กนะครับก็ คล่องตัวถ้าเล่นในส่วน multi ผมว่ากระบอกนี้ค่อนข้างคล่องตัว เพราะว่ามันแต่งมาสั้นครับอืมระยะใกล้สบายอยู่ ไปฮะ อืมกระบอกที่แล้วจะเน้นระยะไกลเนาะแต่กระบอกนี้ระยะใกล้เลยครับกับด่าน hardpoint ครับ มีคนมาก่อนแล้วเรามายิงก่อนนะ ไม่เจอใคร reload โอเค ผมใส่ reload ไวมาด้วยนะได้มาหนึ่งโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
Semtex out! Take a seat!
อ้าวปาระเบิดไปได้ kill เฉย ได้อยู่ reload ไว ตายสวยสวยอยู่สวยอยู่ สวยสาม kill กระสุนหมดไวมาก โอเคเก็บกระสุนได้ เอาเก็บกระสุนมา โอ้โหเยอะเยอะเยอะผมว่าต้องอ้อมฮะเล่นตรงๆไม่น่าได้เพราะว่ายังไงปืนเราก็เน้นระยะใกล้กว่า แม้ว่าจะเป็น เอ็ม สี่ ครับแต่ว่าระยะใกล้มากกว่า ระยะไกลลำบากได้แต่ระยะใกล้ที่บอกแล้วว่าดีจัดนะ เออตาย reload เล่นใหม่โอเค
Cheeky bastard!
ตาย โอ้พอเล่นปืนคล่องตัวรู้สึกว่ารู้สึกดีฮะ <laughs> ตอนแรกเราเล่นกระบอกนู้นมันไม่คล่องตัวขนาดนี้ไง reload อ๊บโอ้โห โดนโดน ไปครับดักตรงนี้ต่อ อ้าวปาระเบิดติดโทษที ข้างหน้ามีคนผมเห็นอยู่ มา สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่อันนี้เพื่อนเราเอง อุ้ยเยอะอันนี้เยอะอือเยอะไปแต่เราก็คิวได้เยอะเหมือนกันนะเออพลังกับปืนไทยครับ ปืนไทยกระบอกนี้คล่องตัวกระบอกที่แล้วเยอะ
Throwing a stun!
<laughs> เห็นตุ้ม อืมลำบากนิดนึง
Need medical aid!
อ่ะ what
Move it!
ว้า หุย พี่ยิงได้ไงครับเนี่ย <laughs> ผมนี่ตกใจหมดเลย โอเคข้างบนมีคนอ่ะ
Loading!
คุณยิงทะลุอ่ะผมก็ยิงทะลุเหมือนกัน
To a sticky
เออผมก็ปืนเหมือนกันนะเพื่อน อืมตาย
Murk that
โอ้ยข้างบน
Switching
reload เออ ระเบิดไปเลยเพื่อนให้ เออ <laughs> แม่เรียกว่าเมื่อกี้คือหลบจนแบบตัวลอยฮะโอ้โหตัวเยอะมาก อืม สวยมากโอ้ยระเบิดสามคิวเลยเหรอ โหดจัดอันนี้โหดจัดสวยมาก ระยะนี้เล่นลำบาก ลำบากจัดเลยปืนเรานี่ระยะต้องกลางๆนิดนึงนะฮะไกลมากก็ยิงลำบากครับ ตาย มีคนด้านขวาตัวหนึ่ง ตาย reload ด้านขวามี ด้านขวามีแต่เป็นคนอยู่ข้างในอ่าเห็นเห็นเห็นแน่ลอดช่องลอดช่อง อย่าอย่าอึ๊บตัวเข้ามา reload ตูเพียบเลย มันจะ
ใจ ตัวเอง
อ่าว่าแล้วครับเดี๋ยวมันน่าจะสแปมระเบิดมา เปลี่ยน point พอดีตาย มาโอ้โหชอบ คล่องตัวแบบนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์กล้องซ่ามาก โอเคมาเป้ามาเป้ามาเป้าข้างหน้ามีคน ตายเย้ย
ใคร มึงใครเนี่ย
เอาเพื่อนเลยเหรอโทษทีโทษทีโทษที <laughs> ตกใจเมื่อกี้ตกใจอ้าวโดนจนได้ เฮ้ยพี่ชาย โอเค ไอ้คิดว่าไม่เห็น ยิงได้หนึ่ง reload ก่อน เราเปลี่ยน point ลุยกันต่อดิครับอ่า มันต้องสแปมทุกอย่างที่มี ผมก็สแปมได้เหมือนกันครับพี่ไม่ต้องกลัว โอเคโดด ความเปิดเลยหนึ่งลูกให้ฮะ เต็มเทคปาทุกอย่างแล้วได้คิวด้วยไงล่ะเออเท่จัด เข้าไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหยิงใครดี ทั้งคนทั้งโอ๊ตโดนมีดฟัน ว่าไงพี่ชาย น่าจะมีคนอีกนะ พอจะเปลี่ยนละ เอออะไรล่ะ โอเคเย้ยระเบิด โอ้ ตาย โอเค โอ้ศัตรูเยอะมาก เออโอ้โห นี่ก็มาแบบทุกทาง สไลด์มายิงด้วยนะครับโคตรเดือด ตาย ตาย reload ชั้นใหม่สวยเคลียร์เข้า มีคนยิงมาแล้วผมยิงก่อนผมยิงสองคิวสวยมากครับมาพลังปืนไทยว่ะ โคตรดีโคตรดีโดนระเบิดนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเยอะมาก พอต่อไปจะเปลี่ยน ยู เอ วี ไปก่อนหนึ่งที มาแล้วครับพี่ชายแล้วผมโยนมาก่อนโอเค ความไปก่อนหนึ่งโอ้ประตูเยอะมากบึ้มมาอ่าโอ้ได้สองคิวถือว่าสวยฮะอ่าเรียกว่าปืนฆ่าไม่ได้ระเบิดก็ฆ่าได้เหมือนกันฮะ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะ ระเบิดเออระเบิดอีกแล้ว อ่าระเบิดระเบิดระเบิด โอเคโอเค โอ้โหระเบิดอะไรเยอะแยะหมดเลย เย้ย นี่แน่อ้าว เออแลกกันเว้ย <laughs> เป็นจุดเลยละกัน ยิงไปก่อนหนึ่ง reload แล้วทำไม ดีครับเอาไม่ตาย อุ้ยเกือบไปแล้วไงล่ะพลังปืนไทยสปอร์ต อย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นเย้ยไม่เห็นไม่ว่าข้างหลังก็ไม่ไหวเหมือนกัน เออ
Reloading.
ปืนเราแต่งสั้นนะ เออ reload สุดหมดพอดี
I need mag.
สุดหมด ตายโอเค แต้มมาชนะแต้มมาชนะนะดูจากแต้มนะ อืม อะไรเพื่อนยิงมาก่อนยิงไปหนึ่งแล้วข้างหลังมา อะไรเพื่อนอะไรเข้าไปแล้วหนึ่งลูก
They're on me!
อืม
Stun grenade out!
โดนไหมโดนอยู่
Changing mag.
แต่ไม่ตาย แล้วผมแค้นไงแล้วผมแค้นไง แล้วผมแค้นไง
Loading!
โอ้โหแล้วมันเยอะจัด แต้มสุดท้ายฮะจุดสุดท้ายแล้ว คือขอแค่เรายึด point นี้ได้ชนะเลยนะเพราะพอหนึ่งลูก
Out!
น่าชนะล่ะมันน่าจะเข้าไม่ทันหรอก
Throwing the stun!
เพราะเราดักหมดอย่างนี้ฮะเข้าไม่ทันหรอกครับเรียบร้อยชนะทุกคน ปาบเข้าไป ยิงมันหมดห้าสิบสามคิว ว้าแปดพันแต้มครับอุ้ยแต่งแบบนี้คือยิงสนุกมากนะครับเป็นอีกหนึ่งปืนไทยที่ยิงมันมาก เราเล่นหมดธรรมดาแล้วเล่น hardcore มานะ hardcore บอกเลยว่ายิงเดือดกว่านี้แน่นอน เออเพราะแต่งไวบอกเลยว่าตอบโจทย์ multiplayer ครับไปลุย hardcore ดีกว่าครับทุกคน มาครับผมมาลุยกันต่อ กับ hardcore แบบ hardpoint ด้วยมากับปืนไทยปืนไทยที่บอกว่าเล่นง่ายฮะถ้าเทียบกับกระบอกที่แล้ว
ดูปากผมนะครับ
ชิบหายหมดแล้ว
เอาแล้วผมปาอะไรเนี่ย คอนเทนต์เลยเปิดมาก็คอนเทนต์แล้วปาติด เอา วิ่งผ่านไปอย่างนี้เหรอโอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายิงทะลุมาเลยเหรอครับ ว้าวนั่นไงตรงนั้นหมดตัวโอเคสวยเอ้าฮะโดนใครวะไปโดน เมื่อกี้โดนใครไม่รู้อีกหนึ่งทีตาย
Under fire!
เย้ย อ้าว เห็นแล้วนะว่ายิงมาจากข้างหลังหลบไม่ทันแล้วผมรอเลยตายครับ
Changing mag.
โดนรอมาอุ้ย โอ้ยิงก่อนนะเนี่ยมันดักแล้วดิมันดักหลังรถแล้ว ตาย
You have it.
ไปตูกำลังวิ่งขึ้นไปข้างบนตาย เอา <laughs> มันมาเกิดกันแปลกๆจังวะบ้าเอ้ย
Throwing Semtex!
อุ้ย เห็นสองตัวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมาพอดี มันเกิดแบบมันเกิดเอาแล้วยิงกันเองอะไรวะเนี่ย เกมยิงคนยิงกันเองสปอร์ตแล้วนั่นเอาอะไรวะเนี่ย
Semtex out!
ขึ้นไปเอ้า
Reloading!
ยิงโดนหัวเพื่อนเฉยเลย นี่แหละครับความสนุกของโหมด hardcore ฮะเออเข้ามาหนึ่งลูก
Throwing Semtex!
ปั้มไปไม่ตายด้วยเปล่าตายตรงนี้กัน ตาย โอเค point ต่อไปตรงนี้พอดี เอาให้ตายก่อน อ่า โอ้ยระเบิด เราวิ่งวนกัน เออวิ่งวนกันทำไมแล้วโอเคสวยมากพี่ชาย แบบนี้ค่อนข้างใหญ่ หากันลำบากอยู่
Cheeky bastard! Requesting recon flyover!
ยู เอ วี ก่อน ด้านไหน โอเคข้างหน้ามีตัวหนึ่ง โอเค reload ตาย
Loading.
โอ้โหเกือบได้แล้วไปฮะแต่ข้อเสียของการแบบไม่ใช่ ปืนไกลก็แบบนั้นนะฮะมันจะยิงไกลๆลำบากมากนะ
X-ray down.
เพราะว่ามันจะคุมลำบากครับอืมแค่นั้นเอง แต่ถ้าระยะใกล้คือได้หมดนะครับได้หมดถ้าสดชื่น hardpoint ต่อไป ตาย มีคนเห็นอยู่โอเคสวยมาก
Oh, blown!
เราลงนู้นได้ปะ
Requesting close air.
น่าจะมีคนปะ
Target reloaded.
คนระเบิดไปแล้วอ่ะไม่รู้โดนคนหรือเปล่านะ
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
อะจะโดนระเบิดเอาเราได้สามเลยไง โอ้โหไงคำนวณมาแล้วฮะเมื่อกี้
Throwing a stun.
โดดลงมาโดดลงมาเออโดดลงมาโอเค อ้อมมาอ้อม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  อ่าสวยอยู่ พอพอพอเพื่อน
Switching mag.
เก็บสุนด้วยฮะ เย้ย เอาแล้วมีอีกเหรอ
Throwing Semtex.
เพื่อนเราสแปมไปดิ เพื่อนเราสแปมเราก็ยิงได้เหมือนกันนะครับมา
Burn that tosser.
มาเลยเพื่อนขอแค่มาโอ๊ต
Changing mag.
แต่อันนี้มาไม่ดีอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เราจะหมดเวลานะพี่ชายได้ตัวหนึ่ง นี่คือแต้มจะหมดแล้วนะเวลาจะหมดละ ตาย
Changing mag.
เย้ย
Piss!
อุ้ยตกใจกับยิงเพื่อน
They're on me! Knocked the piss out of me.
โอเค อ้าว เยอะจังเลย เวลาสิบแปดวิครับถ้าฝั่งนู้นไม่ยึดก็เราชนะนะยิงยิงปัดปัดปัดปาดไปโดนตัวเองสวนมา โอ้โหเนียนเลยดิโอ้โหกำลังจะกระโดดเลย มีคนยิงมาแล้วผมยิงคืน เห็นเลเซอร์โอ้โหแล้วมีคนอีกแล้วจะชนะแล้วถ้าเราปล่อยนี่เราชนะเลยนะ
That'll teach you to mess with me, fam!
คือขอแค่ไม่เข้าอ่ะชนะเลยฮะ
Throwing Semtex!
เรียบร้อย อะ <laughs> สรุปปาระเบิดโดนแต่เพื่อนเนี่ยบ้าเอ้ยนะล่ะเพื่อน โอ้เรียบร้อยฮะ สามสิบแปดคิว ก็ถือว่าใช้ได้ดูเดือดอยู่นะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับส่วนของปืน DTI7 ครับเล่นสนุกมากนะครับสนุกกว่ากระบอกที่แล้วเยอะมากสนุกกว่า นาวแดกเยอะมากครับก็ประมาณนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ gongza เดี๋ยวผมสวัสดีไว้เห็นครับ สวัสดีครับ